นี่เป็นไงบ้าง
สบายดีครับผม
เออ
แต่งไหม
แต่งยังแต่งได้แล้วไหมแต่งได้แล้วเออ
เอ่อจริงๆจริงๆนะมีแผนปีนี้ด้วยซ้ำ
อืมอืม
ครับ แต่ว่าด้วยงานของบูมด้วยก็ได้คุยกับทางผู้ใหญ่แล้วด้วย
อืม
ก็มันมีอุปสรรคมีอะไรหลายๆอย่าง
อืม
ครับแล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิดด้วยก็เลยทำให้ต้องเลื่อนไปแล้วก็เลย ปีนี้ ก็ก็เลยเลื่อนที่จะเข้าไปดูฤกษ์เพราะว่าเรามีแผนกันปีนี้จริงๆจะเข้าไปดูฤกษ์
เออ
ปีนี้แล้วอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าด้วยเรื่องงานมันเรื่องงานด้วยเรื่องส่วนตัวด้วยมันไม่ลงตัวจริงๆก็ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้บูมก็มีธุรกิจที่ที่ต้องดูแลต้องทำค่อนข้างเยอะขึ้นแล้วก็ละครก็ตอนนี้เจ็ดวันถ่ายทุกวันเลยจริงๆช่วงหลังๆเราก็แอบคุยกันมาตลอดนะแต่ว่า ก็จะประมาณปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็เริ่มอายุเยอะแล้วเนาะ
เออ เออ
ก็เริ่มคุยแล้วแหละว่ามันจะไปในทิศทางไหนเวไหนอะไรเงี้ยแค่ยังแค่ยังไม่ได้บอกพี่ๆเพราะว่าเรายังไม่ได้แบบยังไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นนะว่าเฮ้ยประมาณนั้นประมาณนี้อะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ เออ
ด้วยความเชื่อเราก็จะมีเรื่องฤกษ์ด้วยสมมติบูมบอกเฮ้ยปีนี้บูมพร้อมแล้วพอไปดูฤกษ์ มันอีกสองปีสามปีถึงจะแต่งได้อะไรเงี้ยเราก็เป็นคนค่อนข้างเชื่อเรื่องนี้เหมือนกัน
เออ เออ
ก็เลยอยากให้ทุกอย่างมันมันพร้อมซึ่งวันนี้บูมพูด ตั้งแต่เจอพี่ๆมายังไม่เคยพูดเลยนะว่าว่ามีแผนนี่เป็นครั้งแรกเลื่อนไปก่อนก็เป็นแค่แผนไว้ว่าเราคุยกันไว้แล้วว่าจะเข้าไปดูฤกษ์
เออ เออ
แต่ว่าปีนี้ไม่ทันแน่ๆกะว่าต้นปีจะเข้าไปดูฤกษ์แล้วถ้าภายในปีนี้ก็แต่งปีนี้
เราเราไปดูปีนี้ เออ
แต่ว่าเมื่อต้นปีก็ได้คุยกับทางผู้ใหญ่แล้วก็หลายๆเรื่องซึ่ง เอ่อทางครอบครัวน้องด้วยอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวด้วยบางเรื่องอะไรเงี้ยใช่ก็เลย
เออ
โอเคมันยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอก็คงก็คงเข้าไปทานข้าวไปคุยกับคุณพ่อเขาอะไรเขาก็ เขาเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปถ้ายังไม่ได้แต่งหน้าคือถ้าเราจะขอเราก็ต้องแอบกระซิบให้เขาแบบไปแต่งหน้าทำผมให้มันดีๆเขาก็รู้แล้วใช่ไหม
เออ แล้วจะ
ซึ่งถ้าวันถ้าวันขอก็คงแบบไปแต่งหน้ามาให้สวยนะ <laughs> เขาก็รู้แล้วทำไมต้องให้หนูแต่งหน้าปกติไปไหนมาไหนไม่เห็นได้แต่งหน้าต้องแผนซ้อนแผนนะ
เออ
ให้แต่งหน้าสวยๆแต่ไม่ไม่มีอะไรจะพาไปงานแต่สุดท้ายมาขอแล้ว
เออ
เนี่ยเขารู้หมดแล้วเนี่ย
ไม่ก็เหมือนกับพาไป
ไม่เซอร์ไพรส์แล้วแต่บูมเก็บความลับไม่ค่อยอยู่แล้ว
เออ
เซอร์ไพรส์ไม่ค่อยเก่งเคยคุยกันเป็นคำๆเขาก็บอกว่าขอวันที่หนูแต่งหน้าแน่นๆนะเนี่ยแหละ
เออ
ก็จบแล้ว
เออ
หนูวันนี้ไปเดินห้างกันแต่ว่าอ่ะแต่งหน้าแน่นๆหน่อยนะ ไม่ได้
ไม่งั้นของวันใส่แมสแล้วกัน
ก็คงบอกแหละว่า
เออ
ผมว่าก็คงเป็นการแบบว่า เท่าที่เราคิดเอาไว้นะ
อืม
แล้วก็ชวนคนที่เขารักครอบครัวเขาแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เราแล้วก็มีเขา แล้วก็ไปนั่งทานข้าวกันแล้วคุยให้มันเป็นไปทานข้าวกันไปพูดคุยแล้วก็ คืออยากให้บรรยากาศมันอาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์มากแต่ว่าให้มันอบอุ่นมีคนที่เขารักมีทุกคนมีผู้ใหญ่อยู่แล้วก็ได้พูดได้ขอเขาต่อหน้าคุณพ่อคุณแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าสิบปีแล้วครับก็เลยรู้สึกว่า
เออนั่นแหละ
ก็เยอะแล้วนะแล้วก็ด้วยอายุด้วยด้วยความมั่นคงของของเราด้วยหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยรู้สึกว่า
นะ
ผู้หญิงทุกคนก็คงอยากแต่งงาน
อา
ใช่ไหมครับก็ ก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะถึงเวลานั้นแล้ว
อืม
ใช่แล้วเดี๋ยวกลัวแก่ไปมากกว่านี้เดี๋ยวถ่ายพรีเวดดิ้งก็ไม่หล่อ
อาสิบสิบปีที่ผ่านมา
เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวยิ้มเยอะไม่ได้ ถ้าณตอนนี้ก็คงไม่มีแล้วกันมาครบทุกเรื่องแล้วอะ
เออ
ใช่ทุกวันนี้พอจะทะเลาะกันมันคือเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆแล้วเราก็บอกว่า
อ๋อหมดแล้ว
เราก็แค่บอกว่าเฮ้ยเราเคยทะเลาะกันแล้วไม่ใช่หรอเรื่องเนี้ย
เออ
แล้วเราก็รู้วิธีในการปรับตัวว่า
เออ
โอเคคุณควรทำไงผมควรทำไงแล้วมันก็จบ ครับ
ก็แสดงว่า